ถ้าคุณกลัวการขึ้นเวที ฟังเรื่องนี้ให้ดีๆ ส่วนใหญ่กลัวกลัวเพราะอะไร ไม่เคยทำ แล้วพอทำแล้วเป็นไง
มันคือคุกทางความคิด คุกที่จำกัดชีวิตเราไว้
พี่สร้างครอบครัวให้พี่มีความสุข หนูเห็นพี่เป็นไอดอล สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับ และเรื่องเล่าหมอเทวดาวันนี้ผมมีเรื่องราวของ น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ เขามาหาผมครับผ่านทางเพื่อนสนิทกันนะครับ ที่เขาทำธุรกิจเครือข่ายด้วยกันอ่านะครับ แล้วก็เพื่อนผมเนี่ยน่าจะเป็น upline เขาแล้วก็มีปัญหาว่า เด็กคนนี้ครับมีแววมากนะครับ เวลาที่พูดถึงเรื่องสินค้าพูดถึงเรื่องอะไรพวกนี้นะพูดได้ชัดเจนจะจะแจ้งนะครับ แต่ประเด็นอย่างเดียวคือ พอตำแหน่งเขาขึ้นเรื่อยๆ มันต้องขึ้นเวทีไง แต่พอพูดถึงเวทีปุ๊บ ครับสุภาพสตรีท่านนี้ครับ นะครับ มีปัญหาแล้วก็หายไปเลยทันทีนะครับ แล้วเพื่อนผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนก็เฮ้ยเจอดาวดวงเด่นอยู่ในมือพยายามจะสนับสนุนนะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าน้องเขาพอต้องขึ้นเวทีครับ ก็มีปัญหาทันทีนะครับเขาก็ด้วยความที่เป็นโค้ชนะครับ แล้วก็ เขาก็เลยมาบอกผมว่าเฮ้ยจ๋ายแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวเขาจะโค้ชน้องนะ แล้วก็ให้ผมอยู่ข้างๆนะครับให้ผมหลบอยู่ห้องข้างอีกห้องหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะมาถามผมเหมือนตอนที่ผมสอนในเรื่องของการโค้ชนะครับ แล้วก็ไปโค้ชแล้วพอไปถามอะไรมาเสร็จเอ้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วค่อยมาถามผมแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันผมบอกเฮ้ยไม่มีปัญหาแบบนี้มันน่าสนับสนุนนะครับ ก็คือให้ผมไปยืนเป็นกำลังใจให้ข้างหลังเหมือนแบบค่อยพระสมเด็จไปออกไปลุยอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคได้เดี๋ยวเป็นพระสมเด็จให้มาเจอกันนะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาหายไปด้วยกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วอยู่ดีไอ้ไอ้เพื่อนผมก็เดินหน้าเราห้อยมาเฮ้ยใจกูไปต่อไม่ได้แล้ววะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลองเล่าสิอ่าเราก็เล่ากันไปนะครับ ผมก็พยายามแก้บอกเฮ้ยถามแบบนี้นะลองตะล่อมอ้อมแบบนี้ดูอ่ะกลับไปใหม่ หายไปอีกครึ่งชั่วโมงโผล่หน้ามาเฮ้ยใจกูไปต่อไม่ได้แล้ววะงั้นไม่เป็นไรงั้นไปด้วยกันไป มานั่งกันสามคนเราก็คุยกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันจริง ๆ ผมนั่งคุยอยู่กับน้องเขาอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ ไปต่อไปต่อไม่ได้จริงๆคือเหมือนกับว่าความทรงจำนะครับ จิตใต้สำนึกของน้องเขานะ ผมเจาะเข้าไปไม่ได้นะครับ มันปิดกั้นทุกอย่างไปต่อไม่ได้ ผมก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรน้องงั้นเดี๋ยวเราพักสักสิบนาทีแล้วกันนะครับอ่าพักดื่มน้ำปัสสาวะอะไรแบบนี้นะนะครับ ห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะครับ ถ้าจะดื่มน้ำปัสสาวะก็เอาแก้วไปนะครับ ก็ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับ ก็เราก็พักกันแป๊บหนึ่งนะครับนะครับสิบนาทียังไม่ทันเท่าไหร่เลยครับ ประมาณ สองสาม นาทีครับ น้องเขาไม่ไปไหนเขานั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะผมก็ใช้โอกาสนี้ครับบอกว่าโอเคน้องในระหว่างที่เราเรานั่งพักกันเราก็คุยกันสนุกสนานนะครับ ผมก็นะครับคุยกันเรื่องสัพเพเหระนะครับพอ น้องน้องเขาเริ่มแบบโอเคผ่อนคลายสบายใจแล้วเราก็ค่อยๆนะครับอ้อมตะล่อมเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปปรากฏว่าสิ่งที่ที่พวกเราเจอกันครับนะครับคือน้องเขาเนี่ยมีความสามารถรอบด้านนะครับแต่ปัญหาประเด็นเดียวของเขาคือเขาพอได้ยินคำว่าเวที ได้ยินคำว่าเวทีพอเวทีเข้าหูปุ๊บนะครับทุกอย่างครับมันเหมือนกับฉากปั๊บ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 ปิดปุ๊บ แล้วน้องเขา shutdown เลยครับพอเจอเวทีน้องเขา shutdown ตัวเองสิ่งที่เราเจาะเข้าไปเจอก็คือตอนที่เขาอยู่ประมาณป สี่มันมีการแข่งขันประกวดร้องเพลงครับแล้วน้องเขาเนี่ยอยากจะขึ้นเวทีประกวดนะครับเขาก็ไปหาคุณครูเพราะว่าเงื่อนไขของการประกวดคือต้องไปร้องเพลงให้คุณครูฟังก่อนนะครับว่าแล้วคุณครูจะเป็นคนบอกว่าจะขึ้นเวทีได้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้ผมฝากคุณครูฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ทำอะไรแบบนี้เนาะนะครับพอน้องก็ร้องเพลงจบเสร็จปุ๊บคุณครูเขาพูดมาหนึ่งประโยคครับตัดอนาคตน้องเขาเลยถ้าร้องเพลงแบบนี้อย่าขึ้นเวทีดีกว่าจะหนูโอ้โห ลองคิดดูว่าเด็กใจวางนิดเดียวแล้วเจอคำพูดประโยคนี้เข้าไปถ้าร้องเพลงแบบนี้อย่าขึ้นเวทีเลยดีกว่าหนู คือหลังจากนั้นมาครับ คำว่าเวทีเป็นคำแสลงหูของเขาเลยและสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับจิตใต้สำนึกของเขาครับปิดเรื่องนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยเสียใจรอบสองสิ่งที่เกิดขึ้นพอน้องเขาเปิดมาครับเขาบอกว่าโหพี่พอคุยกับพี่นะเรื่องพวกนี้หนูลืมไปหมดแล้วนะแต่พอคุยกับพี่นะจำได้หมดเลยว่าเวทีไหนบ้างเวทีอะไรบ้างที่เขาผิดหวังเขารู้สึกเสียใจแล้วแบบโอ้มันมาทุกเวทีมันมาเต็มเลยพี่ นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมครับพอปัญหาที่เราไม่รู้ว่าเป็นปัญหานี่มันแก้ไม่ได้ นะครับแต่พอเรารู้ว่าเป็นปัญหานะครับรู้ว่าเป็นปัญหาแล้วนะแล้วก็เจอเข้าไปเจอที่สาเหตุของปัญหาแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คำว่าเวทีไม่มีผลกับเขาอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องตอนเด็กๆมันเป็นเรื่องตอนเด็กๆมันเป็นอารมณ์เด็กๆแต่ตอนเนี้ย ประเด็นคือเวทีไม่ใช่เวทีร้องเพลงเป็นเวทีที่เขาสามารถเฉิดฉายได้เพราะว่าความสามารถเขาได้ทุกคนบอกว่าได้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 ขาดเหลือแค่เขาคนเดียวที่บอกว่าไม่ได้แต่ตอนนี้บอกอ๋อมันเป็นเรื่องตอนเด็กๆเพราะนั้นนั่นมันเด็กเด็กไม่ได้แต่ตอนนี้กูโตแล้วกูได้เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่กำลังทำธุรกิจพอทำธุรกิจไปสักระยะหนึ่งก็จะเติบโตใช่ไหมครับเอ่อมันก็ต้องมีพวกเอ่องานสังคมนะไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานอะไรพวกนี้ที่บางทีเนี่ยพอเราอายุเยอะๆแล้วเราก็ต้องขึ้นเวทีไปพูดไปอะไรแบบนี้นะครับก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ลองเจาะเจาะเข้าไปดูว่าขึ้นเวทีแล้วสั่นปับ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 จับไมค์แล้วสั่นแงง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 แงเนี่ยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ลองเจาะเจาะเข้าไปตัวเองดูนะครับแล้วก็ค่อยๆไปแก้ไปแกะมันอย่ารอจนถึงว่า เวทีอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหนะครับแล้วก็ไปสร้างบาดแผลให้ตัวเองตอนที่อายุเยอะแล้วไม่ดีเลยนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดด้วยว่าเฮ้ยเออมันเจอแบบนี้เหมือนกันว่าโค้ชทำยังไงดีสแกน คิว อาร์ Code แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ